โอเคครับ วิกเตอร์กัน วันนี้วิกเตอร์บรรทุกดินครั้งแรกนะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือจะล่วงกันนะ วิกเตอร์ไปบรรทุกดินก่อน บ่อดินประจำของเรานะ อือหือ บังฝุ่นไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะ บังฝุ่นจะหลุดอยู่ออกอยู่เรื่อยเลย เดี๋ยวจอดประมาณนี้เลย งั้นจอดประมาณนี้ก็พอเนาะ ไม่เอาดีกว่ามันติด โอเค ประมาณนี้พอ นี่ประมาณนี้ กดดินใส่นะ แบบนั้น นี่ประมาณนี้ ก็ถือว่ารอดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า นี่ดูอ่านดูไม่รอดหรอกบังฝุ่นหมายถึงบังฝุ่นไม่รอดแต่ตัวรถอะรอด
แต่ทางบ้านนะถนนก็ไม่มีเด่น
อือหืออือหือ
หายากอาจารย์
อีกนิดเดียวโอ้โห
มีอยู่ในบริเวณบ้านใช่
เฉียดนิดเดียวเองอือหือ
แต่อยู่ถนนไม่มี
ทุกคนอีกนิดเดียวเอง
สูงด้วย
บังฝุ่นโห
ไม่เตี้ยนะไม่เตี้ยเหมือนหน้าบ้าน
มา
สูงกว่า
ดำกันเลย
บ้านอีก
เปิดดำเรียบร้อยนะ
เพราะถนนก็ทำทีหลัง
ยก ยกมันสุดได้แค่นี้แหละครับ แล้วบรรทุกมันยกได้สุดแค่นี้วิกเตอร์เนี่ยที่ผมไม่อยากจะว่าวิ่งเนี่ยมันยกดัมสูงไม่ได้ อ่ะพอยกดัมสูงไม่ได้เราก็ต้องมาเขี่ยดินออกเอาเอง นี่ครับวิกเตอร์ ก็ประมาณนี้ครับการลงดินนะ ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เอาวิกเตอร์มานะ เนี่ยทุกคนบอกว่า ทุกคนที่สงสัยว่าทำไมไม่เอาวิกเตอร์มาวิ่งงานสักทีก็เรื่องก็เป็นอย่างนี้ นะ ทุกคนคงเข้าใจกันนะเข้าใจตรงกันไหม อีชึบ มาเดี๋ยวไปขนหินกันเลยนะ ก็บ่อดินยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวจะให้เอออีสุตามมานะเดี๋ยวเราจะไปขนหินกัน นะ ไปขนหินกันนะเนี่ยบ่อที่ผมมาขุดไว้นี่ บ่อนี่แหละที่เรามาขุดเอาไว้ นี่ มาแล้วบรรทุกหินไปนะ เราไปไม่กี่ก้อนนะเพราะว่าเอาไปแค่ตกแต่งนะ เอาชิ้นเล็กๆนะ แล้วค่อยไปตกแต่งเฉยๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสให้พี่ทำไม แบบเอาเอาไปน้อยจังอย่าไปซีเรียสนะเราเอาไปแค่ตกแต่ง ย้ำนะเอาไปแค่ตกแต่ง แค่นี้น่าจะพอละเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ไปไปกันนะ เฮ้ยอันนี้สนไม่เอาดีกว่า เฮ้ยอันนี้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 สนเอาไป ระหว่างทางก็ดูไปด้วยนะอันไหนเจ๋งเดี๋ยวก็จะเก็บไว้นะ อืม แล้วขับต่อขับต่อ แฮปปี้แลนด์พาพุนใครจะหยุดและใครจะแซง รุ่นโอ้โห เอียแล้วมาจอดแล้วคันที่จริงคันนี้มีเครนนะ สำหรับคนไม่รู้ที่ไม่รู้นะคันนี้มันมีเครน แต่ถอดออกนะ เพราะว่าเราจะมาวิ่งดำกันนะ ไม่ได้มาวิ่งบรรทุกของ เข้าใจตรงกันนะ ชึบ เสียบลงไปนี่ เสียบลงไปตรงนี้อีก เสียบตรงเนี้ย เสียบรอบๆนะที่พอตกแต่งได้ วันนี้ก็จะวิ่งยาวเลยนะ วิ่งยาวแบบยาวเวอร์เลยนะ อือหือพอ นะ บังฝุ่นหลุดเรียบร้อยฮะใส่ติดไม่ค่อยได้ด้วย เรียบร้อยฮะ มันมีแค่อย่างเดียวสองอย่างเนี่ยอย่างที่หนึ่งไปซื้อบังบังฝุ่นกระดาษแล้วทาสีซะอย่างที่สอง ไอ้เนี่ยทิ้งบังฝุ่นไปเลยแล้วไม่ต้องวิ่งบังแบบบังฝุ่นนะเสียดายมากเลยนะเพื่อความเท่ผมก็จะเก็บไว้ ฮะเก็บบังฝุ่นเลยแล้ว บอกแล้วนะ วิกเตอร์ปัญหาก็อย่างนี้แหละ ถึงข้างหน้าจะไม่หลุดแต่ข้างหลังกับปัญหา วิ่งมันทุกดินเลยนะ เนี่ยใส่ลงไป ก็ขออนุญาตที่ใช้มือนะเพราะว่า แบ็คโฮเก็บไปแล้วดิ แต่ที่จริงแบ็คโฮไม่ได้เก็บหรอกไปวางไว้ตรงนู้นแล้ว ที่เก็บย้ายไปย้ายมานะ เฮ้ยอัดเต็มกล่องเลย อัดเต็มกล่องเลยนะ อัดเต็มกล่องเนี่ยคราวนี้เอ้ย รถลื่นเมื่อกี้ลื่นเวอร์ ไอ้รถเบี่ยงอะรถทำไมรถเบี่ยงครับ อ่ะเดี๋ยวยกวิกเตอร์ลงอะเอาแล้วหม้อก๋วยเตี๋ยวรถอะ หม้อก๋วยเตี๋ยวหลุดนะช่างมันเถอะ นี่วิกเตอร์มาแล้ว อือหืออือหือกระแทกกระแทก ทางนี้โคตรไม่ดีเลยอะ ทางแบบอือหือ กระแทกบ่อยเวอร์นะ อืม แปลว่าบรรทุกหนักจัดเลยฮะ บรรทุกหนักนะ เนี่ยบรรทุกอ่ะเทดินซะ อือ ไปก็มาทำหน้าที่เด็กถอดบังฝุ่นออกฮะ บังฝุ่นท้ายนะฮะ ถอดออกนะ แต่ผมไม่ได้ไปทิ้ง เราจะไปเก็บไว้ไหนกันหรือเปล่า บังฝุ่นนะครับไปไปเราไม่ทิ้งหรอกครับบังฝุ่นนะเสียดาย เราจะเอาบังฝุ่นมาไว้ตรงนี้ ไอ้นี้ โอเค เหลือแต่บังฝุ่นหน้าละ รถไม่หล่อแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำบังฝุ่นมาใหม่นะ วิ่งต่อนะวิ่งงานต่อ สู้นะสู้ชีวิตคนสู้ สู้ก็ทำไปไม่สู้ก็ยอมแพ้ไป เดี๋ยวนี่ถอยถอย ถ้าคนที่ไม่ชอบทำเสียงนี้ก็ขอขออภัยเลยนะ แต่ผมไม่เคยทำเสียงแบบมีเสียงนะก็ใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่คนนะ วุ่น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 ที่ ดับรถไปก่อนนะ ว้า วูชู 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 เดี๋ยวโค้ง วูชู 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 ตุ้มตุ้มกระแทก กระแทกนะ เอ้ถอย โอ้ไม้หลุดที่เรียบร้อยโอ้โหเกือบชนอีกนิดเดียวเอง เออถอยนะ เดี๋ยวดำกันตรงนี้เลยนะ เปิดท้ายดำ ยกดำ เราคนที่เห็นยกดำสูงไม่ใช่แหละผมยกรถนะ ชิว จอดก่อนนะ ฮิว จอดดำ ก็มาคันนี้ เอาคันนี้ไปวิ่งงานกันต่อ วิกเตอร์ไอ้รถไม่มีประโยชน์ อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น ใส่อย่างรวดเร็วนะ ใส่อย่างรวดช้าเอ้ยไม่ใช่รวดเร็ว ก็ขออนุญาตแบบก็พยายามเล่นสมจริงนะ แต่ช้าไม่ได้นะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะมาต่อ อี พี สองละ เดี๋ยวไปดำนี่ดำสุดท้ายกันก่อนเลยนะ แบบมันมีการล่ำลากันนะดีการล่ำลานะ เดี๋ยวก็ อี พี สองจะถ่ายต่อจากคลิปนี้นะ เดี๋ยว อี พี สองจะถ่ายต่อจากคลิปนี้นะ วุ้น โอเคก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวไปต่อ อี พี สองนะบ๊ายบาย